วันนี้ก็พามาเปลี่ยนน้ำมันของ MitsubishiMirage นะครับผม
เบอร์17ครับ
จะไปใจเบอร์17กับตัวถอด
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
กรองแล้วน้ำมัน
สู
4ลิตร
น้ำมันนะครับ
แต่เราใช้3ลิตรครับแล้วก็เดนนะครับผม
ใส่
เดน
ลอง
กันชักขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดนี้ไว้ให้ระบายนะครับ นี่นะครับกรองมันออกแล้ว ก็จะใส่กรองไปนะครับ ส่วนนี้ก็เปลี่ยนแหวนด้วยนะครับ แล้วก็ขันปิดรูเลนนะครับ
ตึงมือก่อนครับ
น้ำมันครับผมทีนี้3ลิตร ใช้เบอร์ 0W20 นะครับผม อีโก้คาร์ เติมน้ำมันนะครับ 3ลิตร เสร็จแล้วเราก็จะเช็คระดับนะครับ ระดับก็อยู่นี่นะครับ ประมาณเลยขีดหน่อยนะครับ พอดีนะครับผม เลยขีดกลางหน่อย ถือว่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปสตาร์ทเครื่องครับ เครื่องสอบน้ำมันไม่รั่วซึมเป็นเสร็จงานครับผม